แม่
อะไร
แม่ทำไมเล่นตุกติกกับผมอะ
ตุกติกอะไรของแกฮะ
ก็แม่เอาโฉนดปลอมมาให้ผม
เอ็งพูดอะไรของเอ็งเนี่ย
ไม่รู้เหรอ แม่ต้องเอาโฉนดจริงมาให้ผมเดี๋ยวนี้เลย
เหมือนกันไม่ใช่เหรอคะ
แล้วแกยุ่งอะไรด้วย แกเป็นแค่แม่บ้าน มายืนเสนอหน้าอะไรตรงนี้
กินอะไรดีลูกวันนี้
แล้วแต่แม่เลยแล้วกันครับผมเบื่อแล้วอ่ะ
เบื่อเหรอลูก หรือชอบกับข้าวฝีมือแม่ฮะ อ้าวน้องโบมาละ
สวัสดีค่ะแม่วันนี้
จ้าลูก
หนูพาพี่โด่งมาเปิดตัว
สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีจ้า
โอ้ คุณโด่งเนี่ยตัวจริงหล่อเหมือนกันนะเนี่ย
ขอบคุณครับ
ก็แน่นอนอยู่แล้วพี่ก็หลอกให้ได้ครึ่งแฟนหนูสิ
โอ้ ดูถูกดูถูก
สั่งอาหารได้แล้วลูก
สั่งอาหารเลยค่ะ นานยังคะแม่
โอ้ร้านนี้
เพิ่งมาถึงนะลูก
มีแต่ของแพงนั่นเลยเนาะ
คุณโด่งอยากทานอะไร สั่งให้เต็มที่เลยนะคะเดี๋ยววันนี้น่ะแม่จะเลี้ยงเองถือว่าต้อนรับสมาชิกใหม่ของครอบครัวค่ะ
ผมเพิ่งมาวันแรก ผมต้องเป็นฝ่ายเลี้ยงต่างหากครับวันนี้ผมเลี้ยงเองครับ
งั้นก็ได้ค่ะ
พี่โด่งเรียก
จ้าลูกสั่งเลยจ้าลูก
แม่ครับ
อะไรคะ
แหวนที่แม่ใส่นะมันราคาสักเท่าไหร่นะครับ
วงนี้เหรอคะ
ครับ
5 ล้านจ้ะ
โอ้โอ้โอ้มีหน้าล่ะ ทำไมมันได้สวยงามขนาดนี้
เนี่ยวงนี้น่ะแม่ชอบมากๆเลยนะ
เอ้คุณแม่นี่ผมจำได้ว่าเป็นแหวนคุณทวดใช่ไหม
ใช่ที่ไหนล่ะลูกแม่นี่นะ บินไปซื้อที่ออสเตรเลียเลยนะลูกเนี่ยเพชร 7 สีกะลัด7
อ๋อ
แสงนะลูกดูซิ
นี่ คุณแม่ไปแอบซื้อตอนไหนครับเนี่ย
พี่ไม่รู้หรอก
มันก็มีบางเวลาแหละเนาะที่แม่แอบไปจะบอกลูกทำไมล่ะลูกอ่ะ
เอ๊ะนี่ยายโบเมื่อไหร่จะได้กินข้าวเนี่ย
น้องเขายังไม่สั่งลูกใจเย็นๆก่อนสิจ๊ะ
พี่ก็รีบจังเลย
เอ้ยก็คนมันหิวแล้วนี่หว่ายายโบ นานแล้วเนี่ย
พนักงานคะ รอแป๊บหนึ่ง ใจร้อน
แม่ แม่ โอ้ยแม่ครับวันนี้ทำอะไรให้ลูกชายสุดหล่อกินบ้างเนี่ย
ลูกแม่ทำไว้ในครัวมีเยอะแยะเลยนะไปหาเองก็แล้วกันนะ
จริงเหรอแล้วของโปรดผมได้ทำไหม
ทำเสมอไม่เคยลืมไข่ตุ๋นที่ลูกชอบไง
น่ารักที่สุดเลยแม่
โอ้ยไอ้ลูกคนนี้เนี่ยไม่รู้จักโตสักที เฮ้ย แม่ อ้าวลูกโบสวัสดีจ้าลูกมา
สวัสดีครับแม่
นั่งกันก่อน สวัสดีจ้า
เขาซื้อของมาฝากอ่ะ
โอ้โห
ไอ้ของแม่ครับ
ซื้อมาอะไรเยอะแยะขนาดนี้เลยนะเนี่ยวันหลังน่ะไม่ต้องซื้อมาฝากแม่เยอะขนาดนี้ก็ได้
ไม่เป็นไรหรอกครับแม่เรื่องแค่นี้เอง ผมเต็มใจครับ
งั้นขอบคุณนะจ๊ะ
ครับ
ดูดิเนี่ยโอ้ของแม่ชอบทั้งนั้นเลย
อะไรอะแม่
ตัวท็อปตัวท็อป
ต้องขอโทษด้วยครับแม่ผมมีโทรศัพท์เข้าลูกค้าโทรมา
ค่ะ ค่ะ
ขอตัวแป๊บนึงครับ
ค่ะเชิญค่ะ ดูสิลูก
อืม
ไหนดูไปดิเอานี่ไหมแม่ดูสิ มา
อืม อุ้ย
เฮ้ยอยากได้พอดีเลยลูก
อืม
อันนี้ก็สวยดีนะลูกนะ ดูให้แม่อีกทีดูให้แม่อีกสิลูก อันนี้ เพชรเจ็ดสีเลยนะลูก
อลังการมากค่ะแม่
ลุงประกายเจ็ดสี ไหนวงไหนอีกลูก
เอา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  สาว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 ๆทำอะไรกันอยู่ล่ะครับ
ก็เลือกเครื่องเพชรให้แม่ใส่ไปงานวันเกิดเพื่อนคืนนี้นะสิ
ใช่แล้วไม้น่ะต้องไปส่งแม่นะลูก
โอ้ยแม่อะไรอ่ะผมอีกแล้วเหรอ โอ้ย ขี้เกียจแต่วันนี้ให้ยายโบไปส่งบ้างไม่ได้เหรอ
ฉันก็ต้องไปกับแม่อยู่แล้วคืนนี้ พี่อ่ะเป็นลูกภาษาอะไรให้ไปส่งแม่แค่นี้ก็ไม่ได้
อ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแหมน้องสาวพี่คนนี้ใจร้อนอีกแล้วพี่ก็แค่หยอกเล่นน่ะอย่าด่าพี่เยอะเดี๋ยวพี่สำนึกผิดไม่ทัน
อืม <laughs> มาเนี่ย แย่น้องอยู่แล้ว
สวยไหมอันนี้สวยไหม
ดูสิ
โอ้อันนี้
เอาไหม
สวัสดีครับคุณแม่
อ้าวสวัสดีจ้า
เครื่องเพชรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
จ้า
ช่วยแม่เลือกเครื่องเพชรหน่อยสิ เดี๋ยวคืนนี้พาแม่ไปวันเกิดเพื่อน เดี๋ยวพี่ไม้จะเป็นคนไปส่งฉันกับแม่ พี่โด่งไปด้วยกันไหม
เอาไม่อะจ้ะ แสดงว่า ไม่มีคนอยู่บ้านเลยเหรอ
ใช่จ้ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวพี่อยู่เฝ้าบ้านดีกว่า พรุ่งนี้จะตื่นแต่เช้าด้วย
เอาลูกแล้วจะไปไหนเหรอ
พอดีพรุ่งนี้ผมจะไปทำธุระเรื่องขยายธุรกิจเพิ่มสาขานะครับ พอดีเนี่ยผมอยากจะยืมโฉนดของแม่นะ ไปทำธุรกรรม สักนิดได้ไหมครับ
อืม งั้นก็ได้จ้ะเดี๋ยวแม่แบบให้นะ
เออแม่ไม่เป็นไรครับ
แป๊บหนึ่ง อะไร
ถ้างั้นเนี่ยแม่ดูเพชรไปก่อนเลยครับ เดี๋ยวผมไปหยิบโฉนดให้
งั้นก็ดีเหมือนกันลูกไปหยิบไม้พี่เขานะ
ครับ
เอาลูกดูสิ
จะใส่
สวยไหมลูกวงนี้เนี่ย งั้นลูกเอาไปเลยนะวงนี้เดี๋ยวแม่จะวงนี้ก็ได้
โอ้ยมันใหญ่ไป
นี่ครับคุณโดครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากคุณแม่
จ้าไม่เป็นไรหรอกจ้ะถือว่าช่วยๆกันนะไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวถ้าผมทำธุรกรรมทางธุรกิจเพิ่มสาขาเสร็จแล้วนะ ผมจะเอามาคืนแม่นะครับ
จ้าไม่เป็นไรหรอกจ้ะ มาลูกดูต่อเร็ว แม่ว่ามันขาดอะไรสักอย่างหนึ่งนะหรือเป็นสร้อยลูกสร้อยอันนี้มันเล็กไป
แม่อันนี้ของคุณย่าไม่ใช่เหรอ
ใช่แล้วลูก
แม่ขาดมงกุฎค่ะ
ลูก คนที่ควรเครียดน่ะไม่ใช่ลูกคนเดียวหรอกนะ
หนูก็ไม่คิดเลยว่าเขาจะทำแบบนี้
แม่ก็เครียดเหมือนกันกับลูกนั่นแหละ แถมมันยังเอาโฉนดที่ดินของเราไปด้วยนะลูก
ทำไงดีอะแม่
แม่กำลังคิดอยู่เนี่ย
อ้าวพี่โด่งไปไหนมาทำไมหนีออกจากบ้านอย่างนี้
แม่
อะไร
แม่ทำไมเล่นตุกติกกับผมอะ
ตุกติกอะไรของแกฮะ
ก็แม่เอาโฉนดปลอมมาให้ผม
เอ็งพูดอะไรของเอ็งเนี่ย
ไม่รู้เหรอ แม่ต้องเอาโฉนดจริงมาให้ผมเดี๋ยวนี้เลย
แล้วทำไมพวกเราต้องให้แกด้วย
พี่ไม้พูดจาให้เกียรติพี่โด่งหน่อยสิ
แล้วทำไมพวกเราต้องให้เกียรติไอ้คนหลอกลวง18มงกุฎอย่างมันด้วยนะ
หมายความว่าไงพี่ไม้
ฮัลโหล ใจเย็นนะเมย์ เดี๋ยวพี่หลอกเอาโฉนดที่ดินจากมันก่อนแล้วเอาไปขายพี่ทำเพื่อเราสองคนไง เดี๋ยวถ้าพี่ได้โฉนดเมื่อไหร่นะพี่จะออกจากบ้านหลังนี้ทันทีเลย รอพี่ก่อนนะเมย์นะ นะ
เรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละโบแม่ ผมเนี่ยรู้ทันมันไง ผมก็เลยต้องเอาโฉนดปลอมมาให้มัน ไม่งั้นเนี่ย พวกเราไม่มีบ้านที่จะอยู่กันแน่
ไอ้เลวแกออกจากบ้านฉันไปเลย
ไอ้โด่งไอ้ชาติชั่วไอ้นักต้มตุ๋นออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะไม่งั้นฉันจะเรียกตำรวจมาลากคอแกเข้าตาราง
เออไปแน่ แล้วฝากไว้ก่อนนะทุกคนเดี๋ยวกูจะมาเอาคืน จำไว้นะเว้ย
รีบกลับมาเอาด้วยไอ้18มงกุฎ
เฮ้ย คนอย่างนี้น่ะไม่น่าจะอยู่โลกเลยนะลูกนะ จับเข้าคุกเข้าตารางไส้เข็ด
ทีหลังแกก็ดูคนให้ดีๆหน่อยแล้วกันโบ
อะไรก็ไม่รู้
เอ้าคุณช่วยทิ้งขยะให้ลงถังขยะหน่อยสิคะ
แกกล้าดียังไงมาสั่งผู้จัดการคนใหม่อย่างฉัน แกมันเป็นแค่แม่บ้าน
ป้าไม่ได้สั่งนะคะ แค่ป้าพูดดีๆ ว่าให้คุณน่ะเอาขยะของคุณน่ะทิ้งลงถังหน่อยค่ะ ถังอยู่ตรงนี้ค่ะ
แกเป็นแม่บ้าน มีหน้าที่เก็บกวาดก็เก็บไป ส่วนฉันจะทิ้งตรงไหนก็เรื่องของฉัน เข้าใจไหมอีแก เพราะฉะนั้นเก็บด้วยนะ
กาแฟที่สั่งได้แล้วครับ
ขอบคุณครับ
ฉันว่านะผู้จัดการคนใหม่คนเนี้ยร้ายไม่เบาแน่เลยอะ เพราะเห็นหลายคนก็พูดมาแบบนี้
ก็เด็กเส้นท่านประธานก็เป็นแบบนี้แหละ
อืม ดูดิทำกับป้าไปได้ไงอะ
เออ สงสารป้าว่ะ
อืม อืม ดูดิแกดูหน้าป้าดิ
สมองมีปัญญาทำแค่นี้เหรอ ถึงทำงานออกมาได้แบบเนี้ย
แต่ฉันก็ทำตามที่คุณอายสั่งทุกอย่างเลยนะคะ
ฉันเนี่ยนะสั่งให้เธอทำแบบนี้ ฉันว่าเธอควรไปจูนสมองใหม่ไหม
อุ๊ย
เอางานไปทำมาใหม่ ถ้าทำไม่ได้ก็ลาออกไปซะ
ค่ะได้ค่ะ
สงสัยแกคงต้องไปเลี้ยงควายที่บ้านแล้วละมั้ง สมองทำงานได้แค่เนี้ย
ก็คุณอายให้งานฉันมา แต่คุณอายไม่เคยอธิบายให้ฉันฟังนี่คะ
แกกล้าเถียงผู้จัดการอย่างฉันเหรอ แกอยากตกงานใช่ไหม
ผู้จัดการนี่ก็เป็นพนักงานเหมือนกันไม่ใช่เหรอคะ
แล้วแกยุ่งอะไรด้วย แกเป็นแค่แม่บ้าน มายืนเสนอหน้าอะไรตรงนี้
พอดีฉันจะมาทำความสะอาดตรงนี้ค่ะ มันมีขยะ แต่ขยะที่เนี่ยก็สะอาดกว่าปากคนบางคนที่นี่นะคะ
นี่แกกล้าว่าปากฉันสกปรกเหรอยายแม่บ้านฉันต่ำ
คุณเอาอะไรมาวัด ว่าใครต่ำใครสูง ถึงคนจะใหญ่โตมาจากไหนอะแต่ถ้าคุณไม่มีความเป็นผู้นำอะ คุณก็แค่พนักงานธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้น
ก็เพราะไร้การศึกษาแบบนี้ไง ถึงเป็นได้แค่แม่บ้านอะ
ใช่ ถึงฉันจะเป็นแม่บ้านอะ ไร้การศึกษา แต่ฉันก็มีปริญญาชีวิต ที่สามารถเลี้ยงชีวิตตัวฉันเองได้
งั้นก็เก็บไว้ใช้ชีวิตจนๆของแกแล้วกัน พวกแกสองคนน่ะ เตรียมตกงานได้เลย ฉันจะบอกท่านประธานให้ไล่แกสองคนออก
แล้วรู้ได้ไงว่าท่านประธานจะเชื่อคุณ
ก็ลองดูแล้วกันนะ ระหว่างผู้จัดการฝ่ายขายดีเด่นอย่างฉัน กับแม่บ้านอย่างคุณ แล้วก็พนักงานต้อยต่ำอย่างคุณ ท่านประธานจะเชื่อฟังใคร
ขอบคุณนะคะป้า
คุณอายมาแล้วค่ะ
เชิญนั่งครับ ที่ผมเรียกคุณมาพบในวันนี้ ก็เพราะว่าผมมีเรื่องจะชี้แจงให้คุณได้ทราบนะครับ
เรื่องอะไรเหรอคะ
คือบริษัทของผม มีการประเมินการทำงานของพนักงานทุกคนนะครับ และผลการประเมินก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมยอมรับมากนะครับกับการทำงานของคุณ แล้วก็มีอยู่เรื่องหนึ่งที่คุณไม่ผ่านการประเมินของบริษัทของผมครับ นั่นก็คือเรื่องการทำงานให้เหมาะสมกับตำแหน่งครับ
ใครเป็นคนประเมินเหรอคะ
แม่บ้านครับ
แม่บ้านเหรอคะ
ใช่ครับ แม่บ้านเป็นคนประเมินการทำงานของพนักงานทุกคน ก็เพราะว่าแม่บ้านเป็นคนที่ใกล้ชิดกับพนักงานทุกคนมากกว่าผม คุณเป็นคนแรกนะครับที่ไม่ผ่านการประเมินนี้ คุณอาย แล้วคุณก็ไม่ต้องให้ผมบอกเหตุผลนะครับว่าทำไมถึงคุณไม่ผ่าน ป้าครับแล้วก็คุณไอซ์ เชิญคุณกลับไปทำงานได้แล้วครับ
ได้ค่ะ
ส่วนคุณอาย คุณต้องเลือกแล้วนะครับ ว่าคุณจะแก้ไขใหม่ หรือว่าคุณจะหางานใหม่ทำ